การทดลองของนักจิตวิทยา เพื่อพิสูจน์และหาคำตอบที่เกี่ยวกับการทำงานของจิตใต้สำนึก นักจิตวิทยาจำนวนมากทำการทดสอบการทำงานของจิตใต้สำนึก กับกลุ่มทดสอบที่อยู่ในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น วงเล็บการสะกดจิต ผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่า จิตใต้สำนึกไม่สามารถเลือกเปรียบเทียบ หรือตัดสินใจอะไรได้ การทดสอบแสดงให้เห็นว่าจิตใต้สำนึกพร้อมที่จะยอมรับและตอบสนองต่อทุกคำสั่ง ต่อให้เป็นคำสั่งที่เลวร้าย หรือโง่เง่าแค่ไหนก็ตาม เพื่อให้เห็นภาพว่าจิตใต้สำนึกของคุณพร้อมเปิดรับคำสั่งมากเพียงไหน ถ้านักสะกดจิตบอกคนที่อยู่ในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นว่า เขาคือจักรพรรดินโปเลียน หรือแม้แต่สุนัขหรือแมว คนคนนั้นเขาจะเชื่อว่าตนเองเป็นเช่นนั้น บุคลิกภาพของคนที่โดนสะกดจิตจะเปลี่ยนไปชั่วคราว เขาจะเชื่อว่าตนเองเป็นดังที่นักสะกดจิตบอกว่าเขาเป็น ตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน ระหว่างจิตสำนึกที่เป็นเหตุเป็นผล และจิตใต้สำนึกที่อยู่เหนือเหตุและเหนือผล ใต้สำนึกไม่เลือกข้าง ไม่ตัดสิน และพร้อมยอมรับว่าทุกอย่างคือความจริง ขอเพียงจิตสำนึกเชื่อว่าเป็นจริงเท่านั้น ดังนั้นการฝึกให้ตัวเองมีความคิดหรือไอเดียที่เต็มไปด้วยความสุข แรงบันดาลใจ ความก้าวหน้า การเติบโต ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ความแตกต่างที่ลึกลงไปอีกระดับ ระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก หน้าที่ของจิตสำนึกคือ รับมือและจัดการกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายนอก จิตสำนึกจะรับรู้สิ่งใหม่ๆ ผ่านช่องทางของประสาทสัมผัสทั้ง 5 โดยจะคอยกำกับการตอบสนอง และการรับรู้ของคุณต่อสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว จิตสำนึกเรียนรู้ผ่านการสังเกต ประสบการณ์ และการศึกษา สมมติว่าคุณเดินทางท่องเที่ยวไปสถานที่แห่งหนึ่ง หลังจากที่คุณเดินดูรอบๆ คุณได้ข้อสรุปว่าสถานที่แห่งนี้สวยงามมาก การมาถึงข้อสรุปนี้คือการทำงานของจิตสำนึก ส่วนจิตใต้สำนึกสามารถรับรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องอาศัยประสาทสัมผัสทั้ง 5 จิตใต้สำนึกจะใช้สิ่งที่เรียกว่าการหยั่งรู้หรือปัญญาญาณ จิตใต้สำนึกจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด เมื่อจิตสำนึกหยุดพัก หรืออยู่ในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น เมื่อจิตสำนึกอยู่ในสภาวะนี้ จิตใต้สำนึกของคุณสามารถออกจากร่างกาย เดินทางไปยังที่ไกลๆ จากนั้นนำข้อมูลบางอย่างที่คุณต้องการกลับมา โดยการใช้พลังของจิตใต้สำนึก คุณสามารถอ่านใจคนอื่น อ่านข้อความในซองที่ปิดผนึก หรือดูว่ามีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังตู้นิรภัยได้ มันเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจหน้าที่และความแตกต่างระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก เพื่อจะได้เรียนรู้ศิลปะแห่งการอธิษฐานจิตที่แท้จริง อิทธิพลมหาศาลของคำพูดชี้นำ หน้าที่สำคัญอีกหนึ่งหน้าที่ของจิตสำนึกคือ ปกป้องไม่ให้จิตใต้สำนึกรับอะไรประหลาดๆเข้าไป เพราะจิตใต้สำนึกละเอียดและอ่อนไหวมากต่อคำพูด อย่างที่คุณรู้ว่าจิตใต้สำนึกไม่ตัดสิน ไม่เปรียบเทียบ ไม่มีเหตุผล สิ่งเหล่านั้นเป็นหน้าที่ของจิตสำนึก อะไรก็ตามที่จิตสำนึกเชื่อ จิตใต้สำนึกมีหน้าที่แค่ทำให้เป็นจริง และหนึ่งในวิธีที่จะทำให้จิตสำนึกเชื่อได้ง่ายที่สุดก็คือ การใช้คำพูด ตัวอย่างต่อไปนี้คือ เคสที่คลาสสิกมากๆ ที่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลมหาศาลของการใช้คำพูดชี้นำ ชายที่กลัวการเมาเรือคนหนึ่งกำลังนั่งนิ่งๆอยู่บนเรือ ชายอีกคนหนึ่งเดินเข้ามานั่งใกล้ๆ และบอกว่า คุณดูไม่โอเคเลย หน้าคุณซีดไปหมดแล้ว ผมว่าคุณกำลังเมาเรือแน่ๆเลย ให้ผมช่วยพาคุณไปนั่งในที่ที่ดีกว่านี้นะ ชายคนนั้นหน้าซีดและมีอาการเมาเรือขึ้นทันที คำพูดชี้นำของชายอีกคนที่บอกว่าเขากำลังเมาเรือไปเสริมความกลัวและความกังวลของเขาพอดี จิตสำนึกของเขาเชื่อว่าทุกอย่างคือความจริง เขาเลยเมาเรือจริงๆ การตอบสนองที่แตกต่างกันต่อคำพูดชี้นำเดียวกัน ความเชื่อที่แตกต่างกันส่งผลให้การตอบสนองต่อคำพูดชี้นำหรือคำแนะนำเดียวกันต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณไปบอกกะลาสีเรือว่าไม่โอเคเลย หน้าคุณซีดไปหมดแล้ว ผมว่าคุณกำลังเมาเรือแน่ๆเลย เขาคงจะรำคาญ ก็คิดว่าคุณกำลังเล่นตลกอะไรอยู่ เพราะสิ่งที่คุณพูดขัดกับความเชื่อของเขาที่เขาบอกว่าเขาปกติดี การชี้นำหรือการแนะนำคือ การกระทำที่เกี่ยวข้องกับการใส่ความคิด หรือไอเดียบางอย่างเข้าไปในจิตใต้สำนึกของอีกคนหนึ่ง แต่มันจะไม่มีทางได้ผลหากขัดกับความเชื่อที่อยู่ในจิตสำนึกของเขา จิตสำนึกมีอำนาจที่จะปฏิเสธการชี้นำและคำแนะนำได้ เช่นเดียวกับเคสของกะลาสีที่ไม่กลัวการเมาเรือ เขาไม่มีความกลัวเรื่องนี้แม้แต่น้อย และเชื่อว่าตัวเองมีภูมิคุ้มกันการเมาเรือ ทำให้การชี้นำบั่นทอนไม่สามารถทำอะไรเขาได้ เพราะเขาไม่มีความกลัวเมาเรืออยู่ในจิตสำนึกแม้แต่น้อย เราทุกคนมีความกลัว ความเชื่อ ความคิดเห็นของตัวเอง ซึ่งการตีความของสิ่งเหล่านี้ตัวกำหนดทิศทางของชีวิต และจำกัดพลังอันมหาศาลของจิตใต้สำนึก